ใจเรา หัวของเรา ควายเข้านา คนจึงขัง แรงข้างขวา ใจกล้า อาจารย์ใช้ดีเขาถึงเตลัง
ชอช้าง
วิ่งหนี โชว์ตามทีอะไรเทวุกัน หญิงโยกควาย
นอน
เรือยาวสวมพันเราจะตักคนหาไหม
ฐอฐาน
มันยินเฉอหาอยู่
เอาฐอฐานต่อ
ภาษาขาไม่หลงหนู
ทอนามณโฑ
เพราะเขา หาดินลงโอเนไม่มองโอเนกดังนิมุน
ตอ
เต่าดังตุง
ถอถุง
แต่คน
ทอทหาร
หารดวดทน คนนิยม
นอหนู
ว่าไฟ
บอใบไม้
แม่ครับผม บอปลาก้าก้มห้าเพียงทำรัง
พูดต่อ
วัวฟ้าชนรัง ฮ่าฮ่านกจุง
พอพานวางตั้ง ฟอฟัน
และอาจัง
พอสำเภา
กังใบ
มอ
มะยิคักมาเขียใหญ่
รอเรือ
อย่าไป รอเรียงไต่เล่า เรือลงยาหาเยี่ยมเหมียว
สบฤษี
เอียดดาว
สอเสือ
เขาโน่น
หอ
เสือเขาขนม
หอ
จิบใช่ว่า
จอจุฬา
ตาประโยง
ออ่าง
ยังนงฮ่าฮ่าโฮตาโต
เก่งมาก